สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอลงทุนจากเพจสองหมอลงทุนนะครับ วันนี้ก็มาพบกันในซีรีส์ดีๆที่ชื่อว่า MACD 3 นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูๆนะครับ แบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตตวิทยาตลาดไปด้วยกันผ่าน Indicator MACD โดยใช้แอป TradingView กันนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูกันเลยครับ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศไปนะครับ ไปดูสินทรัพย์ที่มีปันผลนะครับ เป็นกลุ่ม REIT นะครับ กลุ่มที่ลงทุนใน Infrastructure และก็อสังหาริมทรัพย์นะครับ เพื่อการได้ดอกผลจากค่าเช่านั่นเองนะครับ คือตัวหุ้นที่เรียกว่า AIMCG หรือคือหุ้น AIM Commercial Growth Freehold and Leasehold จำกัดมหาชนนะครับ ไปดูความน่าสนใจสำหรับ AIMCG กันได้เลยครับ โดย ตัวหุ้น AIMCG นะครับก็เป็น REIT แล้วก็ Trust เพื่อการลงทุนในสิทธิการเช่า แล้วก็สิทธิการเช่าช่วงศูนย์การค้า Community Mall 3 โครงการนะครับ ได้แก่โครงการ Unitown โครงการ 72 Courtyard แล้วก็โครงการ Porto Chino นะครับผมและก็ยังลงทุนในกรรมสิทธิ์ในห้องชุดต่างๆนะครับ ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อการพาณิชย์ในโครงการ Noble Solo ด้วยนะครับผมเรียกว่าเป็น REIT นะครับ พอเขาเก็บค่าเช่าเขาก็จะมาปันผลให้เรานั่นเองนะครับ เป็นหนึ่งในทางเลือก ที่หุ้นมีความเสี่ยงนะครับ ราคาขึ้นลงเหวี่ยง แล้วก็ เราก็จะได้รับปันผลนะครับผม ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจในการลงทุนช่วงนี้ครับในการลงทุนเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์REIT ให้เช่านะครับผมไปดูตัวรายได้นะครับ รายได้ก็ถือว่าลดลงนะครับ 28% Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ ตัวกำไรยังไม่ปรากฏเพราะยังขาดทุนอยู่นะครับ ตัว หนี้สินนะครับลดลง 8% Q on Q นะครับผมตัว PE นี่ยังไม่ P ไม่มีนะครับเพราะว่าเขาเป็น REIT นะครับเป็นสินทรัพย์ที่ให้ปันผลจากค่าเช่านะครับ แต่ถ้าประเมินจากตัว PBV Book Value ก็ถือว่าต่ำ book นะครับอยู่ที่ 0.5 เท่านะครับ ถ้า PBV น้อยกว่า 1 ก็ถือว่า ราคาถูกกว่าเจ้าของนั่นเองนะครับซื้อราคานี้ก็ได้ประมาณครึ่งหนึ่งของเจ้าของนั่นเองนะครับยิวปันผลเนี่ยก็ เขาก็มีมาให้ เริ่มจากปี 2020 นี้ได้ 6%ต่อปีนะครับ ตัว 2021 นี้ได้ 9.48%ต่อปีนะ2022 ยังมีมาให้แค่ 1%ต่อปี เนื่องจากว่ายัง ขาดทุนอยู่นะครับ ผมก็เป็นกำลังใจให้ตัว AIMCG นะครับผมเพื่อนๆอะไรสนใจก็ลองไปศึกษาเพิ่มเติม ข้อมูลกันได้นะครับ ในโครงการที่เขาให้เช่าไปดูโครงการซิว่าเขาขายดีขนาดไหนห้องเต็มหรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าดูจากงบนี่ก็ถือว่า ก็ต้องลุ้นกันยาวๆเหมือนกันครับงบก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับผมปันผลก็ถือว่า มีพอมีมาให้อยู่แต่ลดลงเยอะเลยนะครับผมน่าจะเกิดจากประสบปัญหาการขาดทุนจากตัวผู้เช่าหรือเปล่านะครับผมก็ต้องลุ้นกันยาวๆในเชิงพื้นฐานนะครับผม แล้วก็การเข้าออกตาม indicator เนี่ยก็ต้อง จะไม่ใช่สินทรัพย์เก็งกำไรนะครับก็คือถ้าไปดูตัว indicator หรือตัวกราฟเนี่ยจังหวะที่จะเข้าซื้อก็คือจังหวะที่ราคาต่ำนะครับผมก็ไปดูตัวกราฟกันประกอบกันได้นะครับจังหวะที่จะเข้านะครับตัวกราฟ time frame มันพบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นลายสีแดงขึ้นไปนะครับ histogram สีเขียวนะครับสีเขียวแล้วก็เป็นเขียวเข้มขึ้นนะครับอย่างนี้ก็ผมเชื่อเป็นขาขึ้นอยู่นะครับสัญญาณภาพยังเป็นขาขึ้นของราคาครับแต่ว่าไม่ใช่ทรัพย์เก็งกำไรนะครับผมเพื่อนๆจะได้ ส่วนต่างของราคาไม่ค่อยเยอะนะครับเพราะสินทรัพย์พวกนี้มีความผันผวนของราคาไม่ค่อยสูงมากนะครับผมการเก็งกำไรจากราคาเนี่ยก็คงจะเป็นการใช้ผิดรูปแบบนะครับของสินทรัพย์นี้นะครับผม ตัว Time Frame Week พบว่ามีการตัดขึ้นของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีน้ำเงินสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวนะครับขึ้นไปจากเหนือน้ำนะครับสีเขียวก็ drop ลงนะครับผมเชื่อเป็นขาขึ้นอยู่นะครับในสัญญาณ Time Frame Week นะครับผมก็ยังไม่ใช่ช่วงที่น่าสะสมนะครับสำหรับ Time Frame Week นะครับผมแต่ถ้าดู Time Frame Day นะครับมีการปรับฐานนะครับ Time Frame Day มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีน้ำเงินสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำได้ 5 วันนะครับแดง 5 ติ่งปรากฏขึ้น histogram นะครับเนี่ยครับเป็นสัญญาณของการน่าซื้อครับผมน่าซื้อเก็บนะครับเป็นสัญญาณพักฐานนะครับเพื่อนๆใดสนใจก็ลองพิจารณาเก็บตามรอบที่เขา correction การปรับฐานนะครับผมถ้าเล่น time frame day นะครับผมเห็นสัญญาณปรับฐาน time frame day อย่างเงี้ยก็เข้าซื้อเก็บนะครับถ้าเพื่อนๆสนใจใน asset นี้นะครับผมเชื่อถ้าเชื่อว่า asset นี้จะโตได้ยาวๆแล้วก็มีปันผล หล่อเลี้ยงเราได้ไปยาวๆตอนที่ราคาต่ำราคาปรับฐานก็เป็นสัญญาณดีที่จะเข้าเก็บนะครับผมยังไงก็ฝากเทคนิคหลักการไปพิจารณากันนะครับต้องคิดกลับด้าน mindset นะครับเราจะไม่ใช้การเก็งกำไรในสินทรัพย์พวกที่มีปันผลที่เป็น REIT แล้วก็ Trust Infrastructure เหล่านี้นะครับผมเราจะใช้ mindset ของการเก็บเมื่อ asset ราคาลงมีการปรับฐานเพื่อมุ่งหวังให้ได้ปันผล มากขึ้นนะครับผมเก็บหน่วยลงทุนตอนที่ราคาถูกนะครับผมยังไงก็ฝากกันไว้ขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ชอบคอนเทนต์ดีๆมีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆเราได้ในช่องทางต่างๆดังนี้ ขอบคุณครับ